โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็วันนี้เรามาอยู่ที่อ่าเดสก์ท็อปไม่ใช่เดสก์ท็อปนะ มันอยู่ที่ เออเดสก์ท็อปก็ได้ <laughs> ของ The Peace นั่นเองนะ แต่ว่านี่ไม่ใช่ The Peace นะ นี่คือ Alone ก็คือ คือตอนแรกก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่า Channel The Peace เนี่ย คือไม่ใช่คนทำไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ คือคนทำแนวนี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง คนก็คือ Arrow กับ Alone Arrow ก็คือ เอส ดี Arrow ถ้าทุกคนได้ดูในเกม พี บี อย่างเงี้ยมันจะมีตัวละครอยู่ สอง ตัวละครใช่ไหมคือ Arrow กับ Alone ใช่ไหมทีเนี้ยสองคนเนี่ยทำ Channel The Peace มาด้วยกันนะ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าแนวเนี้ยทำคนเดียวเพราะว่าเสียงสองคนค่อนข้างคล้ายๆค่อนข้างเหมือนกันอะไรเงี้ยนะแต่ที่จริงไม่ใช่นะคือทำกันสองคนนั่นเองเนาะสำหรับ Channel นี้นะแล้วก็ คือวันนี้จะมาบอกว่าเออ Alone เนี่ยจะย้ายเอ่อ Channel ออกไปนะ แยกกันกับ The Peace นะ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวแบบในอนาคตอะไรเงี้ยมันต้อง เอออะไรหลายอย่างอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยนะ ก็แบบอืมต้องแยกออกมาอะไรเงี้ย ใช่แต่ว่ายังเล่นด้วยกันอยู่นะอ่าแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอ่อลิงก์ channel ไว้ใต้ description นั่นเองเนาะใต้ description หรือว่าใส่ไว้ใต้ description กับคอมเมนต์นะ ก็ไปดูกันได้นะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ส่วนเออซีรีส์ที่จะตามเออ channel Alone ไปก็คือจะมีอยู่ซีรีส์เดียวก็คือ Hexit นะ เพราะว่าซีรีส์ Hexit เนี่ยเอ่อคนที่เล่นคนที่หาถ่ายเนี่ยคือ Alone นะ แต่ว่าอย่างซีรีส์ Warcan อย่างเงี้ย เออ Warcan อันนี้ Arrow ส่วนมากจะเป็นคนอัดมากกว่า ก็ลองไปเปรียบเทียบเสียงได้นะ ลองเทียบกับเสียงคลิปใน Hexit กับเทียบเสียงตอน Warcan นะ เออ เสียงมันจะแบบมันจะมีแบบแตกต่างกันอะไรอย่างงี้ <laughs> เออ ใช่ ก็ใครที่แบบติดตาม Hexit แล้วอยากดู Hexit ต่อจาก อี พี ห้า ไม่ก็ หก นั่นแหละที่อัพไปแต่น่าจะ ห้า นะ คือ อี พี หนึ่งถึงห้า อัพไปในเอ่อ The Peace ใช่ไหมใช่ ถ้าใครอยากดู อี พี หก เนี่ย ไปติดตามต่อได้ใน Channel Alone ซี เอช นั่นเองนะ เดี๋ยวก็ไปดูลิงก์ใต้ description ไม่ก็คอมเมนต์ละกันนะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะ ต่อจากนี้ก็คงจะไม่ได้เห็น Alone อัดใน Channel นี้แล้วแหละนะ ใช่ ก็จะเป็น The Peace มากกว่านะ แต่ว่า Alone ก็จะไปไอ้นี่ของตัวเองนะ โอเค โอเค คลิปนี้ก็คงจบไปตรงนี้นะ อย่าลืมไปกด subscribe channel ใหม่ด้วยนะจ๊ะ ไปและบ๊ายบาย ฝากด้วยนะ